นะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ร้าน KFC นะครับสาขาเดอะมอลล์บางแคนะครับกับเมนู ไก่ผู้พันแล้วก็ข้าวไก่แซ่บโบที่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ อ่าไม่รอช้ากันเลยนะครับก็เริ่มกินเลยนะครับเริ่มจาก ไก่ผู้พันก่อน ว้าวแกะแป๊บหนึ่งว้าว ว้าว จิ้มนะครับ อืม อืมใช้ได้เหมือนกันนะผมก็ใช้ได้ แล้วก็ไก่แซ่บโบนะครับข้าวไก่แซ่บโบ ขออนุญาตตักแป๊บนึงนะครับโอเค ตักแป๊บนึง ว้าว อืม อืมอืม หัวใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ยเอาตอนเป็นเพนไวอะครับอืม อืม ถือว่าอร่อยยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันครับ